สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสความเชื่อบวกเรทนะครับ ในมวยศึกลุมพินี TKO ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 เวลา 16 นาฬิกานะครับตามด้วยศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเนชั่นเวลา 18:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่ง บวกเรทแล้วก็กระแสความเชื่อต่างๆให้กับแฟนๆได้รับทราบกันนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลดีๆไว้สำหรับการต่อสู้ หน้าตู้กันนะครับ ผมจะมาเริ่มกันที่ ศึกลุมพินี TKO นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 9 เวลา 16 นาฬิกาก่อนนะครับคู่ที่ 1 นี่ฝ่ายแดงนะครับมูเซอร์ดำต่อผิวหล่อพักดีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจริญลาภสิทธิ์นายกสมชาติพิกัด 128 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้มูเซอร์ดำมา 128.8 ลด 0.8 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเจริญลาภนี่มา 129.2 ลด 1.2 นะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินเจริญลาภนะครับดูได้ลอยกว่านะครับได้สูงกว่านะครับแต่ว่าความเชื่อนะครับอยู่ทางฝั่ง ฝ่ายแดงนะครับมูเซอร์ดำดูน่าจะดูมีภาษีดีกว่านะครับแล้วก็เรื่องกระดูกมวยดูดีกว่านิดๆนะครับเป็นมวยอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเจริญลาภนี่อาจจะดูกระดูกเป็นรองนะครับแต่ว่าเป็นมวย ครบเครื่องวงนอกก็มีวงในก็มีนะครับความเชื่อนะครับเชื่ออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับมูเซอร์ดำล่าสุดหยุดอยู่ที่ 11-8 นะครับก็ยังชอบไปที่มูเซอร์ดำนะครับกระดูกมวยดูดีกว่านิดหน่อยนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับความเชื่อ 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงมูเซอร์ดำส่วนคู่ที่2นี่ฝ่ายแดงนะครับไก่ชนสีพนมยิมฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรลุ่งเพชรเจริญนะครับพิกัด109 ปอนด์ เมื่อเช้านี้ไก่ชนนี่มา 110.6 ลด 1.6 ส่วนเพชรลุ่งนี่มา 108.4 ขาดไป 0.6 นะครับคู่นี้นี่ความสูงเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรลุ่งนี่ดู ได้เปรียบได้ลอยกว่านิดๆนะครับนิดหน่อยแต่ว่าน้ำหนักมาค่อนข้างจะดูไม่ดีนะครับกระดูกมวยนี่เป็นทางด้านของไก่ชนดูดีกว่านะครับเพราะผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าเพชรลุ่งนี่หนุ่ม สดแล้วก็แรงขึ้นมานะครับความเชื่อนะครับก็เชื่ออยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับไก่ชนกระดูกดีกว่า 11-8 นะครับสั้นกว่านิดหน่อยแต่ว่าได้กระดูกมวยได้ประสบการณ์มวยสูงกว่านะครับยังไงก็ยังชอบไปที่ไก่ชนสีพนมยิมนะครับความเชื่อ 11-8 นะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยวงนอกนี่โดยเฉพาะเพลงแข้งนี่ออกได้รวดเร็วแล้วก็เป็นอาวุธเด็ดของไก่ชนเลยทีเดียวนะครับยังไงก็มองไปที่ไก่ชนสีพนมยิมนะครับความเชื่อ 11-8 ส่วนคู่ที่3นะครับฝ่ายแดงนี่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสส่วนฝ่ายน้ำเงินออฟไซด์หัวโรงน้ำแข็งนะครับพิกัด104 ปอนด์เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงสิงห์ดำมา 104.6 ลด .6 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินออฟไซด์นี่มา 104.2 ลด .2 นะครับคู่นี้ฝ่ายน้ำเงินออฟไซด์นี่ดูได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนะครับได้ลอยกว่าคู่นี้นี่ ถูกดึงมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นความพร้อมการเตรียมตัวนี่ถือว่าไม่เป็นรองกันนะครับความพร้อมนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเพราะว่าถูกดึงมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ความเชื่อก็เลยยังเชื่อมาค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับโดยเปิดมาอยู่ที่ไข่ต่อรองนะครับไข่ต่อรองเพราะว่าความพร้อมนี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบค่อนข้างจะคู่ขี้ความเชื่อก็เปิดอยู่แบบคู่ขี้สูสีนะครับไข่ต่อรองแต่ว่าคู่นี้ความสูงนะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินออฟไซด์ หัวโรงน้ำแข็งนะครับได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่านะครับแต่ว่าคู่นี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับ อยู่กับทางด้านสจเล็กเมืองนนท์นะครับคุณสมคิดสจสมคิดมากวงนี่ให้การสนับสนุนนะครับ ที่เวทีลุมพินีนี่สจสมคิดมากวงนี่คุมหน้าเสือเองยังไงกระแสหรือว่าหน้าเสือน่าจะดูดีกว่านิดๆนะครับยังไงผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับความเชื่อนี่ล่าสุดใครต่อรองนะครับ ส่วนคู่ที่4นะครับฝ่ายแดงก็คือ สุมาอี้เพชรเกษมส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่พลพลพุ่มพันม่วงนะครับพิกัด134 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้สุมาอี้มา135ลดไป1ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินมา 136.6 นะครับ ลด 2.6 คู่นี้นี่ความสูงนี่ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่ขี้สูสีไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับแต่ว่ากระดูกมวยอาจจะเป็นทางด้านพลพลนะครับดูดีกว่านิดๆนะครับพอฝ่ายสุดท้ายนี่ แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับสุมาอี้นี่แพ้ให้กับฉลามศึกแล้วก็ไม่ได้แชมป์มวยรอบนะครับส่วนพลพลนี่ฝ่ายสุดท้ายนี่แพ้คะแนนโตโต้สิทธิ์อุบลมานะครับแพ้มาด้วยกันทั้งคู่ฉะนั้นฟอร์มไม่ต่างกันนะครับแต่ว่ากระดูกมวยนี่ดูแล้ว พลพลดูดีกว่านิดๆนะครับความเชื่อจึงเชื่อมาอยู่ฝั่งพลพลพุ่มพันม่วงนะครับ19เปิดมาค่อนข้างสูสีนะครับยังไงก็ยังชอบไปที่พลพลพุ่มพันม่วงนะครับความเชื่อเรทนะครับล่าสุด19อยู่ที่พลพลครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับที่ เวที ศึกลุมพินี TKO ถ่ายทอดสดทางช่อง 9 นะครับวันนี้นะครับผมมองไปที่ คู่ที่ 1 เลยนะครับคู่ที่ 1 มูเซอร์ดำต่อผิวหล่อพักดีนะครับ เรทล่าสุดนะครับ 11-8 มวยชอบ1ตัวก็คือมูเซอร์ดำต่อผิวหล่อพักดีคู่ที่1นะครับเรามาต่อกันที่ ศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเนชั่นเวลา 18:30 น.กันต่อนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมหาสมุทรต่อผิวหล่อพักดีนะครับฝ่ายน้ำเงินก็คือฉัตรเพชร MU เดนพิกัด101 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่นี้มา 101.4 ลด 0.4 ด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนี่ดูได้เปรียบได้สูงกว่าได้ลอยกว่าเห็นนะครับความเชื่อล่าสุดนะครับ 3-2 อยู่ที่มหาสมุทรต่อผิวหล่อพักดียังไงความสูงนี่น่าจะเป็นอุปสรรคให้กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสูงกว่าเห็นอาวุธน่าจะถึงก่อนนะครับ ถ้าไม่ออกอาการอ่อนแอนี่น่าจะดูดีกว่านะครับผมชอบไปที่ฝ่ายแดงมหาสมุทรต่อผิวหล่อพักดีเรทล่าสุดนะครับ 3-2 อยู่ที่มหาสมุทรฝ่ายแดง ส่วนคู่ที่2นะครับซุปเปอร์บิ๊กสิทธินายกอนงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ชาซาโต้ส่วนอาหารปีกไม้พิกัด136 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงซุปเปอร์บิ๊กมา 136.2 ลด 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินซาโต้นี่มา 137.4 ลด 1.4 นะครับคู่นี้ความสูงถือว่าเป็นทางด้านซาโต้ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแต่ว่าความเชื่อนะครับเชื่อมาอยู่ที่ฝ่าย แดงนะครับซุปเปอร์บิ๊ก อยู่ที่ 10อยู่ที่ 11-8 นะครับ ยังไงก็ยังมองไปที่ซุปเปอร์บิ๊กนะครับเพราะว่า ความเป็นมวยดูแล้วดีกว่านิดๆนะครับความเชื่อจึงเชื่อมาอยู่ที่ซุปเปอร์บิ๊ก ฝ่ายแดงนะครับล่าสุดเรทอยู่ที่ 11-8 ก็ยังชอบไปที่ซุปเปอร์บิ๊กนะครับ ส่วนคู่ที่3รองคู่เอกฝ่ายแดงนี่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ยอดธง PK แสนชัยมวยไทยพิกัดแตกต่างกันนะครับโดยที่ฝ่ายแดงต่อย102ฝ่ายน้ำเงินต่อย103ต่อกัน1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับโดยที่ฝ่ายแดงทับทิมทองมันต่อย102นะครับมา 102.2 ลด 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดธงต่อย103ปอนด์มา 103.4 ลด 0.4 นะครับคู่นี้ความสูงนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายนะครับแต่ว่าความเชื่อนะครับเชื่อไปอยู่ทางฝั่ง นักมวยที่ต่อน้ำหนักนะครับได้เรื่องกระดูกมวยประสบการณ์มวยดีกว่าจึงต้องต่อให้1ปอนด์นะครับความเชื่อก็เชื่อไปอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับทับทิมทองล่าสุดนี่ 5-3 นะครับเรทล่าสุด เปิดอยู่ที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ฝ่ายแดงนะครับ 5-3 ต่อน้ำหนักแต่ว่าฝีมือไม่ได้ต่อนะครับก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับหน้าน้ำเลี้ยงดีกระดูกมวยดีกว่าด้วยหน้าเสือน่าจะดีกว่านิดๆนะครับที่ทีมงานสจเล็กเมืองนนท์สจสมคิดมากวง น่าจะ มาคุมหน้าเสือ แต่ถึงแม้ว่ายอดธงนี่ก็หน้าเสือใกล้เคียงกันนะครับของเสียแขกนี่ไม่แพ้กันแต่ว่ากระดูกมวยอาจจะดูเป็นรองทางด้านทับทิมทองนิดๆนะครับ เรทจึงเปิดมาอยู่ที่ทับทิมทอง 5-3 เลยนะครับยังไงก็ชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับน่าจะอาศัยกระดูกมวยที่ดีกว่านะครับเบียดเอาชนะคะแนนไปได้นะครับส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกฝ่ายแดงนี่แสงอันดา เพชรเทพาฟาร์มนะครับฝ่ายน้ำเงินสอนนาราย น้ำดื่มโชคปีชาพิกัด130 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้แสงอันดามา 132.2 และ 2.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงิน สอนนารายนะครับมา 129.4 ขาด .6 นะครับคู่นี้นี่เป็นทางด้านแสงอันดาดูได้ร้อยกว่านะครับได้สูงกว่าความเชื่อ หรือว่าเรทนะครับล่าสุดนี้ก็เปิดมาแบบค่อนข้างจะคู่ขี้สูสีนะครับโดยเปิดมาอยู่ที่ขายต่อรองนะครับคู่นี้นี่เป็นนักมวยที่มาเข้าเวรแทนมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับฉะนั้นความได้เปรียบเสียเปรียบนี่ถือว่าไม่มีใครเป็นสองรองกันนะครับค่อนข้างจะ คู่ขี้นะครับ กระแสความเชื่อเรทก็เลยเปิดมาแบบคู่ขี้อยู่ที่ขายต่อรองแต่ว่าวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินสอนนารายณ์โชคน้ำดื่มโชคปีชานะครับเคยเห็นฝีไม้ลายมือกัน พอประมาณแล้วนะครับฝีมือนี่เพลงเข่านี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับวันนี้ยังไงชอบไปที่สอนนารายณ์น้ำดื่มโชคปีชาฝ่ายน้ำเงินนะครับ เรทล่าสุดนะครับใครต่อรอง สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ ศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์นะครับถ่ายทอดสดทางช่องเนชั่นนะครับผมมองไปที่คู่ที่3รองคู่เอกฝ่ายแดงนะครับทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับเรทล่าสุด 5-3 ชอบไปที่ทับทิมทองสจเล็กเมืองนนท์มวยชอบ1ตัวของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ การลงทุนตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับอาจจะแพ้ก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงครับสำหรับท่านที่รับชมและชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ